สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เรามาทำแบบฝึกงานหัดเกี่ยวกับคำสรรพนามกันนะครับเพื่อนๆขา คำสรรพนามในหนึ่งในนั้นก็คือคำว่า dom นะ dom นะ dom หรือว่า dem อ่านว่า dom หมดแต่เขียนไม่เหมือนกันนะ dom นี้ de er เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็น subject หรือว่าประธานเนาะ แต่ dom นี้เขียนว่า dem เขียนว่า dem แต่อ่านว่า dom อันนี้ มันจะทำหน้าที่เป็น object หรือว่ากรรมนะครับท่านครับประธานคืออะไรประธานคือคนกระทำกรรมคืออะไรกรรมคือผู้ถูกกระทำนั่นเองนะครับท่านขาไหนก็เอา มาจาก Elevspel.se นะครับเพื่อนๆขานะคะเรามาเรียนเรามาทำไปด้วยกันนะคะ ให้เราเลือกระหว่าง dom กับ dem <laughs> dom ที่เป็นประธานกับ dem ที่เป็นกรรมนะครับเพื่อนขาเนาะ เอาข้อแรกคือ kan du ge จุดจุดจุด brevet เพื่อนๆว่าคำไหนคะ ประธานหรือว่ากรรมอันนี้ ลองสังเกตดูว่าอันนี้มันมีประธานอยู่แล้วนะในประโยคก็คือคำว่า du อันนี้คือน่าจะเป็นกรรมเนาะ ถูกเห็นไหมให้เราถ้าประโยคไหนมีประธานแล้วอันนี้คือจะต้องมีเป็นกรรมนะถ้าเป็นกรรมเราจะเขียนคำว่าตัว m ด้วยนะ dem นะ อันนี้ จุดจุดจุด vill att jag ska spela fotboll men dem när jag kommer hem från skolan อันนี้คือเดาง่ายนะคือมันขาดอะไรบ้างคะมันขาดประธานนั่นเองนะดังนั้นคือเราก็จะเขียนว่า dom นี่นะครับ de er dem ที่เป็นประธานเนาะ เอาถัดไป อันนี้คือเห็นไหมไม่ยากใช่ไหมเพื่อนๆขาเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะมันขาดประธานนะดังนั้นคือเราจะใช้คำว่า dom นี่เนี่ย ถ้า dom ที่เป็นประธาน dom นี่จะสั้นนะถ้า dem ที่เป็น กรรมเนี่ยมันจะยาวนะเพราะมันเขียนสามตัวนี่เขียน2ตัวเนาะ หลักการจำ มั่วเอา Jag vet inte om อะไรบ้างขา เอาอันนี้ไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ Jag vet inte om de har rätt men de เพราะว่ามันมีคำว่า om เนาะบางทีมันก็ขึ้นไปเนาะน่าจะ dom เนาะอ๋อใช่จริงๆด้วยมันกเพราะอะไรเพราะว่า om เนี่ย อันนี้มันคือเขาเรียกอะไรแล้วล่ะ มันจะอยู่ใน huvudsats นะอันนี้คือ jag vet inte เนี่ยคือ huvudsats เนาะแล้วก็ om เนี่ยคือมันจะเป็น bisats ไงคือถ้าขึ้น หลังจากอันนี้คือมันจะต้องเป็นประธานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นขานะคือมันจะขึ้นต้นด้วยประธานนะคือ dom นั่นเองนั่นขาเนาะเพราะว่าหลัง om เนี่ยหลัง bisats เนี่ยก็จะเป็นประธานนะเพราะฉะนั้นขาเนาะ เอาถัดไปเดาถูกด้วย När jag är med จุดจุดจุด har vi alltid så kul อันนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะอันนี้คือเป็นประโยค bisats เหมือนกันนะ jag มีประธานแล้วเห็นไหมหลังประโยค bisats จะมีประธานดังนั้นไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเป็น กรรมกับเพื่อนๆค่ะเห็นไหมหลักในการเดาเนาะหลักในการใช้ dem หรือว่า dom เนาะ อันนี้มันไม่มีประธานไม่กับมันไม่มีประธานดังนั้นเราจะต้อง dom นี้นะ dom สั้นเนาะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ ไปหัดทำดูนะครับเพื่อนขาอันนี้ varje dag กอบ hon จุดจุดจุด mat เห็นไหมนี่คือลองสังเกตดูว่า หลักในการเดาก็คือเราหาประธานให้ได้ถ้าครับประโยคไหนมีประธานแล้วให้เราใส่กรรมอันนี้ hon นี้ก็จะเป็นประธานดังนั้นมีประธานแล้วเสร็จเราก็ต้องใส่กรรมนะครับเพื่อนขาเนาะ เอาถัดไป อันนี้มี dom แล้วเห็นไหมอันนี้มี dom ก็คือประธานแล้วมี dom ก็คือประธานแล้วตรงนี้ในประโยคนี้ก็จะเป็นกรรมเนาะเป็นกรรมคือ dom นี้นะเพื่อนขาเนาะ ถัดไปเนาะ De var fattiga som อันนี้ไม่รู้อะไร ändå var อันนี้เป็นประโยคนี้อันนี้หนึ่งประโยคนะอันนี้หนึ่งประโยคเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็น dom นะเพราะว่ามันไม่มีประธานเลยเนาะ เอาสุดท้ายเนาะสุดท้าย jag ทุกอันนี้เห็นไหมอันนี้มันมีประธานอยู่แล้วเนาะดังนั้นก็คืออันนี้ก็จะเขียนเป็น dom เป็นกรรมเนาะ อ้าวผิดนะครับเพื่อนขานะข้อสุดท้ายผิดเลย <laughs> ไม่เป็น dom ทำไมเป็น dom ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือไหนก็ไม่รู้เหมือนกันข้อนี้เห็นไหมผิดพลาดกันได้ค่ะ